ธรรมสวัสดีค่ะ เราได้พูดกันถึงเรื่องของอริยสัจสี่ คือ ความจริงที่รู้แล้วจะทำให้เราพ้นไปจากข้าศึก หรือว่าจะดำรงชีวิตอยู่โดยปราศจากข้าศึก แล้วก็ได้พูดไปแล้วถึงเรื่องของทุกข์เป็นสิ่งที่ต้องกำหนดรู้ สมุทัย ต้นเหตุของความทุกข์ก็คือตัณหาความอยาก เป็นสิ่งที่จะต้องละ แล้วก็ นิโรธ คือความดับ ความดับซึ่งความทุกข์ทั้งหลาย เป็นสิ่งที่จะต้องทำให้แจ้ง และเมื่อเราได้พูดถึงเรื่องของนิโรธ ก็จำเป็นที่จะต้องพูดถึงเรื่องของนิพพาน เพราะว่าถ้าหากว่าผู้ใดทำนิโรธให้แจ้ง คือแจ้งในเรื่องของความดับ ความเย็นมันก็เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องหวังไม่ต้องอยากจะเกิดขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเราก็ได้พูดกันถึงเรื่องของนิพพานด้วยว่านิพพานนั้นคืออะไร เพราะว่าเราเคยกลัวนิพพานกันนักใช่ไหมคะ เหมือนอย่างเมื่อครั้งสมัยที่ครูยังเด็กๆก็เหมือนกัน ก็มีความรู้สึกว่านิพพานเนี่ยแม้อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ แต่ไกลไกล ไกลลิบไกลโพ้นจะไม่รู้อยู่ที่ไหนรู้แต่ว่าไกล แล้วก็เราเนี่ยคงไม่มีไม่ไม่สามารถจะไปถึงนิพพาน แล้วก็เลย เลยไม่อยากจะสนใจเรื่องนิพพาน เพราะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องสุดเอื้อม แต่เมื่อหันมาสนใจในเรื่องการศึกษาธรรมะฝึกปฏิบัติธรรม ก็ได้ค่อยมีความเข้าใจทีละน้อยละน้อยว่า อันที่จริงแล้วนิพพานไม่ได้อยู่ไกลที่ไหนเลย และนิพพานนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของความตาย ว่าต้องตายแล้วจึงจะนิพพาน ไม่ได้เป็นอย่างนั้น ได้มีความรู้ขึ้นทีละน้อยว่า อันที่จริงนั้นนิพพานเนี่ยโดยความหมายของคำมันเองก็คือแปลว่าเย็น หรือมีความหมายว่าเย็น อย่างที่ในภาษาธรรมดาเขาพูดกัน อย่างที่เราพูดกันในคราวที่แล้วว่า สิ่งใดที่มันร้อน พอเราทิ้งไว้สักระยะหนึ่ง แล้วมันเย็น คือพูดถึงวัตถุนะคะ เช่นอาหาร เช่นแกง เช่นข้าว หรือว่าน้ำต้มที่เดือดแล้ว พอทิ้งไว้สักระยะหนึ่ง แล้วมันก็คลายความร้อน เราก็จะไปหยิบไปกินไปใช้ได้ ไปดื่มได้ นั่นก็คือมันเย็น ซึ่งในประเทศอินเดียเมื่อก่อนโน้นสมัยโน้น เขาก็ใช้คำว่านิพพานเนี่ยเหมือนกับคำพูดในภาษาธรรมดา ว่าน้ำนี้นิพพานแล้วแกงนิพพานแล้วข้าวนิพพานแล้วมากินกันได้ หรือไฟที่เราก่อเอาไว้ลุกโพลงพอเราทิ้งไว้จนมอด หรือเอาน้ำไปดับ ความร้อนคลายไป มันก็เย็น นี่ก็เรียกว่านิพพาน นี่เป็นความหมายที่ของคำว่านิพพานโดยภาษาธรรมดา แต่พอเรานึกถึงในแง่ของภาษาธรรมะนะคะเมื่อมาปฏิบัติธรรมคำว่าความเย็นที่ในพูดในภาษาธรรมดามันเป็นความเย็นของเรื่องข้างนอกแต่บัดนี้เนี่ยเมื่อพูดในภาษาของธรรมะหรือในเรื่องของการปฏิบัติธรรมความเย็นในที่นี้ก็คือความเย็นที่จะเกิดขึ้นภายในและความเย็นภายในนี่แหละที่มนุษย์ปรารถนากันนักเพราะว่าในชีวิตของเราเรามักจะร้อนอยู่ตลอดเวลาร้อนด้วยความอยากดิ้นรนด้วยความอยากกระเสือกกระสนด้วยความอยากแล้วหยุดมันไม่ได้ แล้วก็คิดปรุงแต่งไปต่างๆนานาเพราะฉะนั้นเรื่องของนิพพานนี้จึงเป็นเรื่องที่ เราได้พูดกันมากเลยนะคะก็หวังว่าเรื่องของนิพพานหรือความเย็นที่ไม่ต้องไปไหนไม่ต้องเดินไปหาแต่มันอยู่ที่การกระทำที่เราจะต้องทำให้ความเย็นนี้ปรากฏขึ้นแก่จิตคือปรากฏขึ้นภายในถ้าปรากฏขึ้นภายในเมื่อไหร่ถ้าหากว่าชั่วขณะชั่วครั้งชั่วคราวก็เรียกว่าเป็นความเย็นชั่วครั้งชั่วคราวหรือจะพูดเพื่อให้เป็นกำลังใจแก่ตัวเองว่าเนี่ยนะเราได้ลิ้มรสของนิพพานน้อยๆแล้วมันเกิดกำลังใจว่าในชีวิตนี้มีหนทางมีหนทางที่จะ พัฒนาหรือกระทำให้สิ่งที่เป็นความเย็นเนี่ยเกิดขึ้นได้ไม่ใช่สิ่งสุดเอื้อมตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่และก็เดินให้ถูกหนทางก็มีหนทางมีโอกาสที่จะทำความเย็นคือนิพพานให้เกิดขึ้นในจิตถ้าจะกล่าวโดยง่ายๆก็คือว่าไอ้สิ่งที่มันมาหุ้มห่อจิตทำให้จิตนี้ไม่สามารถที่จะถึงซึ่งนิพพานหรือความเย็นได้นั่นคืออะไร นึกออกไหมคะ อะไร
กิเลสนะฮะ
กิเลสกิเลสที่เกิดตามอำนาจของความอยากหรือตัณหาตัณหาที่อยู่ภายใต้อำนาจของอวิชชาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องพยายาม ปัดเป่าหรือว่าทำลาย การห่อหุ้มของมันให้พ้นไปเสียจากจิตของมนุษย์สิ่งนั้นก็คืออวิชชา อวิชชาก็คือสภาวะของความไม่รู้ในสิ่งที่ควรรู้ หรือสภาวะของจิตที่ปราศจากความรู้ในสิ่งที่ควรรู้ เราก็พูดกันมามากแล้วใช่ไหมรู้สารพัดรู้จนกระทั่งรู้มากยากนานทำไมถึงยากนานเพราะว่ายิ่งรู้ยิ่งร้อนไม่ใช่ว่ายิ่งรู้ยิ่งเย็นนี่คือการรู้ต่างๆสารพัดรู้แต่ปราศจากความรู้ในสิ่งที่ควรรู้สิ่งที่ควรรู้คืออะไรนะคะ ซ้ำอีกครั้งสิ
ปัญญา อริยสัจ วิชา
วิชาคือปัญญาที่ต้องเราพัฒนาปัญญาให้เกิดขึ้นวิชาในที่นี้ก็จะเกิดจากการที่เราศึกษาธรรมชาติจนกระทั่งเรารู้ในเรื่องของกฎของธรรมชาตินั่นก็คือความรู้ในเรื่องของธรรมชาติในเรื่องกฎของธรรมชาติจนกระทั่งมีวิชาชอสองตัวนะคะเกิดขึ้นในจิตและวิชานี่แหละก็คือปัญญาหรือแสงสว่างที่จะมาสาดไล่ความมืดที่เกิดเพราะอวิชชาครอบงำจิตให้หมดไปและจิตนี้ก็จะมีแต่ความสว่างแล้วก็มีความเย็นเพราะฉะนั้นนิพพานนี้ก็จึงเป็นสิ่งที่จะต้องรู้จักให้ถี่ถ้วนให้ท่องแท้ เป็นสิ่งที่จะต้องทำให้แจ้ง ถ้าแจ้งในนิพพาน ก็คือหมายความว่าเราแจ้งแล้วซึ่งความดับแห่งความทุกข์ มันมีลักษณะอย่างนี้ นิโรธคือสิ่งที่ต้องทำให้แจ้ง ก็คือแจ้งในการที่จะทำความเย็นให้เกิดขึ้นในจิต ที่เป็นเรียกว่าเป็นลำดับลำดับไปจนกระทั่งถึงความเย็นถึงที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้จึงอยากจะขอย้ำในเรื่องของนิโรธ แล้วก็ในเรื่องของนิพพาน ว่าเป็นสิ่งไม่ไกลเอื้อมของมนุษย์เลย มนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำความเย็นให้เกิดขึ้นในจิต แล้วก็เย็นจนถึงที่สุดได้ วันนี้เราก็จะพูดกันต่อไปถึงเรื่องของ อริยสัจข้อที่สี่ ซึ่งเรียกว่ามรรค มรรคหรือหนทาง แต่เราจะขอใช้คำว่าอริยมรรค เพราะไม่ใช่หนทางธรรมดา แต่เป็นหนทางอันประเสริฐ หนทางที่ผู้ใดดำเนินแล้ว ก็จะดำเนินไปสู่ การดำรงชีวิตอย่างเป็นอิสระ ปราศจากข้าศึก คือปัญหาหรือความทุกข์ที่จะมารบกวนด้วยประการทั้งปวงนะคะ เพราะฉะนั้นอริยมรรคจึงเป็นหนทางอันประเสริฐที่มนุษย์ทุกคนพึงศึกษา พึงทำความเข้าใจ แล้วก็พึงเดินไปตามหนทางนี้ เรียกว่าดำรงชีวิตอยู่บนหนทางของอริยมรรค และชีวิตนี้จะมีแต่ความปลอดภัยอย่างแท้จริงนะคะ อริยมรรคก็เชื่อว่าคงได้ทราบกันแล้วว่า มีแปดองค์ใช่ไหมคะ อริยมรรคแล้วก็จะต้องประกอบด้วยองค์แปดเสมอ แล้วก็อริยมรรคมีองค์แปดนี้จะต้องเริ่มต้นด้วยคำว่าสัมมา สอเสือหันอากาศมอม้ามอม้าสระอา สัมมาก็คือถูกต้อง ความถูกต้อง และความถูกต้องในที่นี้หมายถึงความถูกต้องที่เป็นไปเพื่อนิพพาน หรือความเย็น เป็นไปเพื่อนิพพานคือความเย็น ก็เราเห็นจะต้องพูดถึงเรื่องของ อริยมรรคเริ่มต้นเป็นองค์องค์ไปก่อนนะคะ จากองค์แรก ก็คือสัมมาทิฏฐิ คำว่าทิฏฐิเนี่ย แปลก็คือแปลว่าความเห็น อันที่จริงมนุษย์เราก็มีความเห็นคือมีทิฏฐิกันทุกคน มันเกิดขึ้นมาพร้อมกับตัว แต่ว่าไอ้ความเห็นนี้บางครั้งมันก็ถูกต้อง คือเห็นแล้วมันทำความเย็นทำความราบเรียบ หมดปัญหา แต่ว่าบางครั้งพอมีความเห็นแล้ว มันกลับทำให้เกิดความร้อนขึ้นในใจ อย่างนั้นมันก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ ถ้าลองนึกดูพอเราจะพูดจะคุยสนทนาด้วยเรื่องอะไร เรานั่งกันอยู่กี่คนมันก็มีจำนวนทิฏฐิเท่านั้นเมื่ออย่างนี้เรานั่งกันอยู่แปดคนเราก็มีแปดทิฏฐิถ้าเผอิญเรามาจากที่ต่างๆกันแต่ถ้าหากว่าเรามาในจากที่แวดล้อมอันเดียวกันได้รับการศึกษาอบรมมาในทำนองเดียวกันทิฏฐินั้นมันก็จะไม่สู้แตกต่างกันมากนักในหลักการอาจจะแตกต่างกันก็ในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะเพราะฉะนั้นอริยมรรคนี้ จึงจะต้องขึ้นต้นด้วยคำว่าสัมมาและองค์แรกก็คือสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นที่ถูกต้อง ความเห็นที่ถูกต้องนี้มันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็แน่นอนแหละพอเราได้ยินได้ฟังหรือว่าได้อ่านได้รู้อะไรมา ธรรมดาของคนที่มีสติปัญญาก็คือไม่ใช่คนโง่นั่นนะก็จะต้องนำสิ่งที่ได้รู้ได้ยินได้ฟังนั้นมาคิดมาใคร่ครวญใช่ไหมคะคิดใคร่ครวญไตร่ตรองจนกระทั่งสรุปออกมาเป็นความเห็นว่าอ้อมันเป็นอย่างนี้ ใช่ป่ะ เหมือนอย่างเช่นเราพูดกันถือว่า ไอ้ความอยากเนี่ยไอ้ตัณหาเนี่ยมันเป็นต้นเหตุของความทุกข์จริงๆเลย พอได้ฟังทีแรก ก็อาจจะไม่ยอมรับไม่อยากจะรับมันจะเป็นไปได้ยังไงเพราะเราอยากนะสิจึงทำให้เรามีกำลังใจหรือมันกระตุ้นเราที่จะให้ทำอย่างโน้นอย่างนี้ถ้าไม่อยากมันก็งอมืองอเท้ากลายเป็นคนขี้เกียจแล้วก็เฉยเมยชีวิตนี้มันก็ไม่ก้าวหน้ามันก็ไม่เดินมันก็อยู่กับที่นี่พอฟังทีแรกนะคะก็อาจจะมีปฏิกิริยามีความรู้สึกอย่างนั้นแต่ หยุดพักนิดนึงนะคะแล้วก็ลองนำเอาเรื่องนี้มาใคร่ครวญว่าจริงไหม ที่ชีวิตนี้มันร้อนเนี่ยเพราะความอยากเพราะตัณหาที่ต้องการไอ้โน่นไอ้นี่จนบังคับให้ชีวิตนี้ดิ้นรนอยู่ตลอดเวลาก็ลองมาคิดใคร่ครวญใคร่ครวญกับอะไรล่ะ
สติปัญญาเลยครับนะก็
ใคร่ครวญกับอะไร ใคร่ครวญกับของจริงหรือของหลอก ก็ชีวิตที่ผ่านมานะเคยพบบ้างไหมคะ ว่าไอ้ความอยากมันเป็นยังไง แล้วเมื่ออยากแล้วมันเป็นยังไงเคยพบไหม
ทุกข์ฮะ อยาก
ก็มันก็ทุกข์นะสิเพราะฉะนั้นที่ว่ามาคิดมาใคร่ครวญกับอะไรก็คิดใคร่ครวญกับของจริงสิฮะ
ครับ
จะไปหาของหลอกทำไมล่ะทุกคนเคยพบทั้งนั้นในชีวิตก็มาคิดใคร่ครวญกับประสบการณ์ในชีวิตที่ผ่านมาว่าจริงไหมไอ้ที่เราทุกข์เราร้อนเราดิ้นรนเรากระเสือกกระสนไม่มีวันสงบเย็น เรากระเสือกกระสนเพราะอยาก ไอ้ตัณหาความอยากด้วยอำนาจอวิชชาที่ครอบงำเนี่ยมันผลักดันเราให้จะเอาจะเอาจะเอาท่าเดียวตามที่กิเลสมันบอก เพราะอวิชชามันบงการอยู่ เสร็จแล้วพอเอาไม่ได้ ก็ฟาดหัวฟาดหางขัดเคืองโกรธแค้นทำยังไงถึงจะได้ แล้วก็ยังไงก็ยังไม่ได้ก็มาเที่ยวคิดวนเวียนวิ่งวุ่นเหมือนสุนัขไล่กัดหางตัวเองนั่นนะอยู่ตลอดเวลาจิตมันก็เลยหมุนมันก็เลยร้อนมันก็วุ่นวาย มันไม่ได้มีความสงบลองมาใคร่ครวญดูว่าจริงไหม จริงหรือเปล่าใช่หรือเปล่าใช่ไหมคะ ใช่พอใคร่ครวญดูแล้วมันไม่ใช่อื่นนี่ไม่ใช่เพราะว่ามาพูดเพื่อบอกให้ท่านผู้ชมเห็นว่าใช่แต่ขอเชิญชวนท่านผู้ชมลองใคร่ครวญดูเองนะคะเราทุกคนน่ะได้ประสบมีประสบการณ์จากสิ่งนี้ในชีวิตขึ้นมาตลอดเวลาก็โปรดใคร่ครวญดูว่าใช่ไหม ถ้าหากว่าใช่เราสรุปแล้วก็อ๋อมีสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นคือมีความเห็นที่ถูกต้องเกิดขึ้นว่าจริงทีเดียวว่าชีวิตที่ร้อนนี้มันเป็นเพราะเหตุว่า เรา หมกมุ่นยอมตนเป็นเหยื่อของตัณหาหรือความอยากตลอดเวลาแล้วก็ยังได้ยินมาอีกว่าถ้าหากว่าไม่อยากร้อน อยากหยุดความทุกข์อยากหยุดตัณหาอยากมีความเย็นจงรู้จักทำอะไร อยากก็อยากเถอะแต่
อย่าหวังทำหน้าที่
ให้อยากด้วย
ปัญญา
สติปัญญาเพื่อจะได้สามารถ ทำหน้าที่เพื่อหน้าที่ได้จะได้รู้ว่าสิ่งที่เหลือสิ่งที่ควรกระทำเพื่อไม่ทุกข์ก็คือการทำหน้าที่ทำโดยไม่ต้องหวังและไม่ต้องจิบยาพิษทีละน้อยละน้อยให้จิตนี้มันชอกช้ำขมขื่นจนหมดกำลังอ่อนเปลี้ยเนี่ยเราได้ยินได้ฟังมาอย่างนี้ แหมมันก็ยากนะก็ทำหน้าที่เหน็ดเหนื่อยใช่ไหมคะทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังใจแล้วจะมาให้หวังนี่มันยังไงอยู่มันไม่ยุติธรรมเลยเราอาจจะบอกอย่างนั้นไม่ยุติธรรมเลยไม่ให้หวังด้วยมันจะเป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้หรือไม่ได้ก็ต้องใคร่ครวญอีกใช่ไหมคะในฐานะที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ เรียกว่ามีมันสมองอ่ะเราก็ใช้มันสมองให้ถูกต้องใคร่ครวญไตร่ตรองซิจริงไหมว่าไอ้ทุกข์ที่เกิดเนี่ยเพราะเราหวัง ทำหน้าที่จริงทุ่มเทด้วยความอุตสาหะเสียสละ เรียกว่าเสียสละอย่างเต็มที่แต่เสร็จแล้วก็ยังทุกข์เพราะหวังใช่ไหม แต่ถ้าเราเปลี่ยนสักนิดเดียวเรียกว่าหมุนปุ่มสักนิดเดียวเท่านั้นเอง ทีนี้เราจะฝึกทำหน้าที่อย่างเต็มที่โดยไม่หวังมันคงจะมีบางวันเหมือนกันที่เราเคยทำอย่างนั้นพองานเสร็จในวันหนึ่งแม้มันชื่นบานแจ่มใสหัวเราะได้ตั้งแต่เริ่มทำงานระหว่างทำงานจนงานเสร็จไม่มีหน้าบึ้งหน้างอไม่มีหงุดหงิดอึดอัดเคยมีไหมคะ เคยมี
นานๆนะ
ถ้าหากว่าเรานึกดูว่าทำไมล่ะทำไมวันนั้นน่ะทำไมวันนั้นเราถึงไม่เป็น เราถึงรู้สึกว่าหัวเราะสนุกสนานได้ทำไมวันนั้น
สนุกครับ
เพราะเราสนุกในการทำงานทำไมถึงสนุก ทำไมความสนุกจึงเกิดขึ้น เพราะอะไร เพราะวันนั้นน่ะนึกให้ดีนะคะมีตัวเข้าไปทำงาน มีตัวฉันเข้าไปทำงานไหมไอ้วันที่สนุกสนานน่ะ มีไหมลองนึกให้ดีๆไม่มีอ่ะลืมลืมตัว
ลืมตัว
ที่เราบอกว่าเอ้ยตายวันนี้งานเสร็จเมื่อไหร่ไม่รู้ตัวเลย ใช่ไหมเคยใช่ไหมไม่รู้ตัวก็ไอ้ตัวนี้นะมันไม่รู้เลยว่างานเสร็จเมื่อไหร่เพราะมันสนุกในการทำงานจนมันลืมไปหมดเลยนี่แหละวันนั้นน่ะไม่มีตัวเข้าไปทำงานไอ้อัตตานี่มันหายไปไหนไม่รู้มีความลืมตัวและลืมตัวอย่างนี้เรียกว่าเป็นความลืมตัวในภาษาธรรม
ใช่
เพราะว่า มันละทิ้งความยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวเป็นตนนี้ออกไปถ้าลืมตัวในภาษาโลกไม่ดีแน่นอนใช่ไหมยะโสโอหังและความลืมตัวในภาษาโลกเนี่ยหรือภาษาคนเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็เนื่องจากอะไรล่ะคะ
อืม
ก็เนื่องจากไอ้ความยึดมั่นถือมั่นในตัวนี้ใช่ไหม
อืม
เมื่อเรายึดมั่นถือมั่นในตัวนี้เราก็แบกหามมันอยู่ตลอดเวลาเราก็ลืมมันไม่ได้แล้วก็เห็นแต่ไอ้ความดีความเก่งความพิเศษของไอ้ตัวนี้อย่างเดียว ไอ้อะไรที่บกพร่องที่ไม่ดีมองไม่เห็น ว่ามันเป็นตัวของฉัน เห็นไหมคะความรักตัวให้อภัยตัวเข้าข้างตัวเองก็เห็นแก่ตัวนั่นเองไม่ใช่อะไรอื่นแต่วันไหนที่เราลืมตัวทิ้งไอ้ตัวนี้มันก็ไม่มีมาตรฐานของฉันไม่มีความถูกต้องของฉันไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ของฉันมันมีแต่ทุ่มเทลงไปรู้เท่าไหร่ทุ่มเทลงไปประสบการณ์มีเท่าไหร่ทุ่มเทลงไปความสามารถความถนัดทุ่มเทเต็มที่เลยลงไปเพื่อการทำงานแล้วก็ทำด้วยความรอบคอบด้วยความสนุกสนานไม่คอยวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นหรือพูดง่ายๆก็คือว่าไม่คอยจับผิด ไอ้คนนั้นขี้เกียจไอ้คนนี้ช่วยไอ้คนนี้ไม่ทำให้เต็มกำลังโอ้ไอ้คนนั้นนี่ไม่ไหวเลยมันสักแต่ว่าจะมาเอาเงินอย่างเงี้ยมันจะไม่คอยจับผิดไม่วิพากษ์วิจารณ์จนทำให้จิตนี้หงุดหงิดมานั้นมันก็เลยสนุก
อืม
เคยใช่ไหมคะท่านผู้ชมก็คงก็คงเคยพบและเคยมีวันเช่นนี้ในชีวิตไม่มากก็น้อยและดิฉันเชื่อว่ามีมากกว่าครั้งเดียวในชีวิตของการทำงานที่ผ่านมามีหลายหลายครั้งนั่นแหละค่ะ นี่แหละคือการทำหน้าที่เพื่อหน้าที่โดยไม่หวังมันวิเศษอย่างเงี้ยมันวิเศษตรงที่มันมีแต่ความเย็นความสนุกสนานความเพลิดเพลินแล้วก็ มีแต่มิตรรอบข้างเราจะได้มิตรเพิ่มขึ้นได้เพื่อนเพิ่มขึ้นกัลยาณมิตรเกิดขึ้นมาเพราะว่าเรามีความเห็นอกเห็นใจกันมีความให้อภัยกันมีความช่วยเหลือเกื้อกูลทำนองท่วงทีอาศัยซึ่งกันและกันนี่แหละค่ะการทำงาน เพื่อหน้าที่คือทำหน้าที่เพื่อหน้าที่มันเป็นอย่างนี้เพราะทำด้วยความลืมตัวไม่มีตัวเข้ามาทำ เนี่ยนะคะพอเราได้ยิน เขาพูดเขาบอกเราก็ลองมาใคร่ครวญตริตรองดูพร้อมกับมาสอบสวนกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตจริง แล้วก็สรุปลงเออมันจริงนะ จริง ไอ้การที่เราจะทำงานโดยไม่ต้องอยาก ไม่ต้องหวังเพื่อจะต้องเอ่อเพื่อจะไม่ต้องดิ้นรนกระเสือกกระสนมันถูกต้อง แล้วก็ลองทดลองทำงานทำหน้าที่เพื่อหน้าที่แล้วพอทำได้เออมันก็ถูกต้องก็สรุปมาเป็นความเห็นแล้วก็ความเห็นเพื่อไว้ใช้เป็นหลักการเพื่อไว้ใช้กับตนเองแล้วก็อาจจะยังแนะนำบอกกล่าวลูกหลานเพื่อนฝูงพี่น้องต่อไปอีกนี่คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิคือความเห็นที่ถูกต้อง ซึ่งท่านจัดว่าสัมมาทิฏฐินี้มีความสำคัญมากเลย ท่านเปรียบเสมือนกับรุ่งอรุณ ถ้าสมมติว่าเช้าวันนี้พอเราลืมตาขึ้นเราเห็นแสงสว่างสีทองของดวงอาทิตย์ ก็เป็นที่แน่ใจว่าวันนี้จะต้องมีมีเที่ยงวันคือมีความสว่างในตอนเที่ยงในตอนกลางวันก็หมายความว่าถ้าเราเดินตามความเห็นที่ถูกต้องชีวิตนี้จะต้องแจ่มใส จะต้องรุ่งเรืองต้องสว่างแน่นอน แล้วท่านยังเปรียบอีกว่าสัมมาทิฏฐินี้เปรียบเสมือนเข็มทิศ หรือเปรียบเสมือนแผนที่ทราบใช่ไหมคะว่าเข็มทิศมีความสำคัญอย่างไร
นำทาง
นำทางผู้ที่เดินเรือหรือผู้ที่ขับเครื่องบิน หรือแม้แต่ว่าการเดินทางอย่างอื่นๆก็ตามก็จำเป็นที่จะต้องมีเข็มทิศเพื่อไม่ให้หลงทางเพราะฉะนั้นอย่างคนเดินป่าก็ต้องมีเข็มทิศฉะนั้นถ้าหากว่าผู้ใดเนี่ย มีเข็มทิศของชีวิตคือมีสัมมาทิฏฐิก็เป็นเสมือนเข็มทิศของชีวิตจะไม่มีวันไม่มีวันหลงทางมีแผนที่อยู่ในมือถ้าเผอิญจะเกิดหลงทางที่ตรงไหนก็กางแผนที่ก็จะรู้ว่าเราจะเดินไปสู่ทิศทางใดนี่คือความสำคัญของสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้องซึ่งเป็นปัญญาที่เป็นแสงสว่างที่จะสาดส่องไล่ความมืดออกไป สำหรับวันนี้เราก็คงต้องจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะธรรมสวัสดีค่ะ
ลอยธรรมะมาไหลลงสู่โลกอันเบียนบี แผ่ธรรมรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์ มั่นหมายจะเสริมสร้างสถาปโลกให้ยืนยงปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบอนจะครองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดรัจฉานจะทุกทนทั้งคืนวันพิฆาตกันบ่มีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัยแปดหมื่นสี่พันในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัยแปดหมื่นสี่พันในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี